ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ผู้ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ณขณะนี้ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่ หน้า อุโบสถวัดธรรมมงคลนะซึ่งข้างหลังก็เป็นพระมหาเจดีย์หรือชื่อเต็มว่าพระวิริยมงคล มหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์ ซึ่งปัจจุบันก็กำลังที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบูรณะ ซึ่งก็ได้สร้างมาเนิ่นนาน พอสมควร สำหรับวันนี้นะเราก็ กำลัง ที่จะนำปัญหาซึ่งสำหรับผู้ที่กำลังผู้ที่เคยเข้าอบรมคณะชินสาสมาธิซึ่งผ่านไปเรียบร้อยนะก็มีอยู่หลายปัญหาด้วยกัน นะสำหรับปัญหานี้ก็มีอยู่ว่า นะถ้ารู้ตัวว่าลาโลกแล้วต้องสวดคาถาบทไหน ถึง จะเอ่อ เอ่อถึงอ่ะสรุปว่าต้องสวดบทไหนแล้วกันนะซึ่งต้องขออภัยซึ่งตัวหนังสือก็ ก็อ่านยากนิดหน่อยนะท่านนะ คือในเรื่องของจิตที่จะตายเนี่ย นะท่านจึงกล่าวว่าจิตเต สังกิริเถทุกติปาติกังขาถ้าจิตมันเศร้าหมองเนี่ยนะ ตัวของเราก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดี แต่ในทางกลับตรงกันข้ามจิตเตอสังกิริเถสุกติปาติกังขาถ้าจิตของเราผ่องใสเบิกบาน ตัวของเราก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีฉะนั้นจิตช่วงสุดท้าย เนี่ยถือว่าเป็นจิตที่สำคัญทีนี้จะสวดบทไหนก็แล้วแต่ขอให้เป็นบทที่บทที่ดีงามบทที่ทำให้จิตใจสงบระงับไม่เป็นจิตที่ฟุ้งซ่านกระวนกระวายไม่ว่าจะเป็นพุทโธสัมมาอรหังนะมะพระธาตุยุบหนอพองหนอหรือนึกถึงพระหรือนึกถึงพระอรหันต์หรือนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านี้ล้วนเป็นจิตที่เป็นกุศลก็จะทำให้จิตของเราแล้วก็ชักจูงจิตของเราไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ คำถามต่อไปก็ถามบอกว่าพระที่ รอตักบาตรอยู่กับที่แล้วไม่ไปไหนผิดไหม นะฮะ ใน เรื่องของพระที่ท่านอยู่กับที่เนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ย ก็ บางทีเรามองว่าอาจจะผิดหรืออาจจะดูไม่ดีไม่งามก็แล้วแต่แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าท่านมีเจตนาที่จะรับบาตรหรือโปรดโยม อย่างเช่นในสมัยแต่ก่อนก็มีที่อยู่ในประวัติของพระนาคเสนแล้วก็พระยามิลิน ในช่วงที่พระนาคเสนนะท่านกำลังเป็นเด็กน้อยอยู่แล้วก็มีพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ของพระนาคเสนซึ่งก็ได้ รับบัญชาจากพระอรหันตสาวกทั้งหลายนะให้ไปโปรดเด็กน้อยคนนี้เพื่อที่จะมาบวชให้เป็นกำลังของศาสนานั้นเนี่ยท่านไปอยู่หน้าบ้านของนะ เด็กชายใช้คำว่า นาคเสนกุมารในช่วงนั้นนะโดยที่ไม่ได้รับการใส่บาตรหรือไม่ได้รับอะไรก้อนข้าวแม้สักก้อนเดียวนะตั้งหลายปี โดยยืนอยู่เฉยๆนั่นก็หมายความว่ามีเจตนาเพื่อไปโปรด แต่ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องดูว่าท่านมีเจตนาที่จะไปโปรดญาติโยมหรือท่านมีเจตนาประการใดอย่างเช่นว่าท่านมีเจตนาที่จะให้ได้ลาภสักการะหรือเกิดความโลภเกิดอะไรก็แล้วแต่นั่นก็ถือว่าผิดแล้วก็ไม่เหมาะสมนะเราก็ต้องดูเจตนาที่สำคัญหรือท่านป่วยท่านเดินไปไหนไม่ได้ท่านจะเดินจะเหินแต่ท่านอยู่กับที่และทีนี้รอให้ญาติโยมมาแล้วท่านได้รับรับบาตรหรือโปรดญาติโยมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับวัดกลับวา เพื่อทำภารกิจของการฉันการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนั่นก็ถือว่าไม่ผิดฉะนั้นเราก็ดูเป็นกรณีกรณีไปโดยการมีเจตนาดูที่เจตนาของท่าน ทีนี้ก็ คำถามต่อไปนะบางคนเนี่ยนั่งแล้วก็เห็นผีบ่อยจะทำยังไง แล้วก็จะทำยังไงไม่ให้เห็นว่าอย่างนั้นด้วย อันนี้ก็คือก็ถือว่ามีเป็นความสามารถพิเศษของผู้ที่ <laughs> นั่งสมาธิแล้วก็เห็นเห็นสิ่งที่ที่ที่เรามนุษย์โดยธรรมดาที่ที่ไม่ได้เห็นกันโดยทั่วไป แต่อย่างไรก็ดีการนั่งสมาธิเนี่ยสถาบันพลังจิตตานุภาพพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลท่านมีจุดมุ่งหมายของการนั่งสมาธินั้นก็คือการสะสมพลังจิต นะการทำให้จิตของเราเนี่ยได้มีการสะสมพลังจิตตลอดเวลาฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในสมาธิ นะไม่ว่าจะเป็นเห็นนู่นเห็นนี่เห็นอะไรต่างๆก็อย่าไปยึดอย่าไปถือและก็ให้พิจารณาแล้วก็ให้วางไป นะฉะนั้นจุดมุ่งหมายก็คือการได้มาซึ่งพลังจิตนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเราจะไปเชียงใหม่นะข้างทางเราไม่สนใจแล้วเราไปตลอดไปจนถึงเชียงใหม่ไปให้ถึงซึ่งจุดหมายปลายทางฉะนั้น เห็น ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาบารมีของท่านไม่ต้องไปสนใจ นะแล้วก็ถ้าไม่ให้เห็น ก็บางทีจะให้เห็นมันก็คือเป็นบางคนเนี่ยอยากเห็นแต่ไม่เห็นบางคนไม่อยากเห็นแต่เห็นฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ดีการวางท่าทีในสิ่งที่เห็น อย่างเช่นว่าเขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเราเรามีวาสนาที่เห็นเขาเราก็เห็นแล้วเราก็แผ่เมตตาเรามีความปรารถนาดีเป็นมิตรเป็นเพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วม สังสารวัฏแห่งนี้ก็ไม่เป็นไรชันฉะนั้นวางท่าทีโดยการเป็นมิตรกับสิ่งที่เห็นหรือถ้าการเห็นนั้นเป็นอุปสรรคต่อการสมาธิก็ให้วางลงไป ประการต่อไปนะฮะเนี่ยก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่าทำบุญวันพระกับทำบุญวันที่ไม่ใช่วันพระเนี่ยฮะได้อานิสงส์เท่ากันหรือไม่อย่างไร ในความเป็นจริงเนี่ยจะทำบุญช่วงไหนอย่างไรเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเป็นวันพระหรือเป็นวันธรรมสวนะหรือวันธรรมดา ไม่ได้เกี่ยวข้อง นะคิดดีทำดีเมื่อไหร่นะตอนนั้นเนี่ยเป็นเลิกดีเป็นวันดีนะแล้วก็ได้บุญวาสนาบารมีเมื่อนั้น นะแม้กระทั่งวันพระถ้าเราทำไม่ดีมันก็เป็นบาปเป็นกรรมฉะนั้นเนี่ยวันพระเองก็ดีไม่ใช่วันพระเองก็ดีวันธรรมดาเองก็ดีขอให้ทำดีนะตามที่ท่านทำบุญก็แล้วแต่เนี่ยด้วยกายวาจาใจของท่านไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ ได้บุญแล้วตอนนั้นนะจะมากจะน้อยก็มีอยู่ปัจจัยหลายประการ อย่างเช่นว่า นะตัวของเรามีศีลหรือไม่อย่างเช่นการให้ทานเนี่ยเราได้ของมาโดยบริสุทธิ์หรือไม่เราให้ของไปมี เจตนาที่ดีมีศรัทธาหรือไม่นะหรือผู้ที่รับแล้วมีศีลมีธรรมหรือไม่อย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยก็ไปพิจารณาตรงเหตุปัจจัยเหล่านี้เป็นต้นแต่อย่างไรก็ดีก็ขออนุโมทนาทำไปทุกวันนั่นแหละบุญนั้นนะให้สั่งสมไปทุกวัน นะให้ทำเหมือนกับว่า ฝนที่ตกต้องตามฤดูกาลทำบ่อยๆทำสม่ำเสมอ นะอย่าไปทำเหมือนกับฝนที่นานๆมาทีนะฮะจนบ้านเมืองพังเสียหายมันรับไม่ได้แล้วค่อยๆทำไปทุกวันทำไปทุกวันเป็นการสะสมไปแล้วสิ่งที่น้อยก็จะมากขึ้นมากขึ้นเป็นบุญที่เรียกว่าเป็นบุญใหญ่เป็นวาสนาใหญ่เป็นบารมีใหญ่สำหรับตัวของเรา คำถามต่อไปนะฮะถามว่าทำยังไงนะฐานจิตของเรามันไม่ยอมอยู่นิ่งนะฮะเคลื่อนที่ไปตลอดตกลงจะทำยังไงให้ฐานจิตมันอยู่นิ่งๆด้วยความเป็นจริงเนี่ยฐานจิตเนี่ยไม่ได้ย้ายที่ นะฮะจะทำให้ฐานจิตเนี่ยมันอยู่นิ่งไม่ใช่การไปทำให้ฐานจิตอยู่นิ่งไม่ใช่ฐานจิตอยู่นิ่งแต่ว่าจิตของเราไม่อยู่นิ่ง นั่นคือหมายความว่าฐานจิตเนี่ย ในร่างกายของเราที่พระเดชพระคุณท่านบอกไว้เนี่ยนะฮะมันอยู่เฉยๆของมัน แต่จิตของเราเนี่ยไม่อยู่นิ่งฉะนั้นไปทำให้จิตเนี่ยนิ่งดีกว่า นะฮะฉะนั้นตรงนี้นะฮะพยายามทำจิตของเราให้นิ่งดีกว่าคือฐานจิตเนี่ยเป็นตัวเฉยๆของมันว่าอย่างนั้นกันไป แล้วทีนี้เคยเรียนแบบยุบหนอพองหนอพอมาเป็นพุทโธเลยงงว่าต้องตามท้องยุบหนอพองหนอหรือเปล่า นะฮะ การปฏิบัติที่ว่าด้วยเรื่องของพุทโธ ยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังนะมะพะทะเหล่านี้เนี่ย นะนั้นทุกอย่างที่พูดมาเป็นคำบริกรรม ฉะนั้นคำบริกรรมจะเป็นเบื้องต้นที่ทำให้จิตของเราเข้าไปสู่ความเป็นสมาธิเป็นกุญแจที่ไขไปสู่จิตรวมหรือจิตที่เป็นสมาธิสูงขึ้นไป อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าจะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็เลือกเถอะท่านถ้าเลือกเอาพุทโธก็ให้เลือกเอาพุทโธไปตลอด วางสิ่งที่เคยได้เราเรียนมา ถ้าจะเอายุบหนอพองหนอก็ให้พุทโธวางไว้ก่อนอย่าจับปลาสองมือท่านจะไม่ได้อะไรฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามาที่สถาบันแห่งนี้นะก็พุทโธพุทโธไป นะจิตของเราก็จะก้าวหน้าไม่มีความ กังวลนะข้างหลังกังวลอะไรก็แล้วแต่มันจะไปการพัฒนาในการปฏิบัติก็จะก้าวหน้ารวดเร็วสำหรับวันนี้ก็ขอความเจริญในธรรมความรุ่งเรืองในธรรมความก้าวหน้าในธรรมจงมีแด่ผู้ที่กำลังรับฟังรับชมอยู่ณขณะนี้ก็คงจะสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้